ผู้ใดลูกไอ้ตัวนี้สองตัวนี้ปั๊บเนี่ย ถ้ามันออกมาเป็นตัวผู้นี่มันตัวฝันเถอะวะ
เนี่ยเหรอ เนี่ย
แต่ตัวเมียนี่งาม
ในราคา
เย็บบนว่าที่เอาไปทับหนึ่ง โบราณ
คือแบบไม่ต้องจัดทางอย่าง มันเรียกสูงเนาะ
แม่มันลำตัวดีอยู่นะแม่มันบ่ต้องจัดทายยากเลย
ถ่ายวิดีโอเป็นกิโลไอ้เป็นชั่วโมงตัวนี้
มึงก็ต้องลงไปกว่ามึงทายไปโชว์สิ ผู้ใดติดแดง
ลงเลยลงเลย
บ่ให้ที่อยากขายมันแค่เขาให้มันขายมันเอง
เนี่ยไป
มีลูก
ไปกระเทียนมาจากไหน
เม็ดสีแดงเข้ม แผงคอลูกกำลังมาเลย สีแดงเข้ม ป่ายป่ายป่าย
เลี้ยงวัวงามมันไอ้ตัวเดียวมันขุม มันว่าที่ไห้นี่เกี่ยวยายกินเกี่ยวบาดมือนี่มัน อยากเอาฝุ่นไปแทนทำไมนอน
เลี้ยงว่างามเลี้ยงคู่เดียวเลี้ยงว่าฝูงได้ซ้ำว่างามตัวคู่เดียว
เอาอีกคนอยู่นี่แล้ว แต่ละคำ เมื่อพอมัน40 ตัวเนาะ ไปขายได้300,000ไปซื้อเลี้ยงลอยเข้ามาเนาะ
คุณมาแล้วครับ